ทดลองฟังกับ Amarinbooks พอดแคสต์
The Story of More มากไปไม่ยั่งยืน โฮป จาเรนเขียน เขมลักษณ์ดีประวัติแปล บทที่หนึ่ง เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้น ดวงอาทิตย์และพลังงานแสงอาทิตย์ช่างเป็นแหล่งพลังงานแสนประเสริฐ ผมหวังว่าเราจะไม่ต้องรอจนกว่าน้ำมันกับถ่านหินหมดไปก่อน เราถึงจะใช้มัน ทอมัส เอดิสัน พูดกับเฮนรี่ ฟอร์ด และฮาร์วีย์ ไฟสโตน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บุคคลสำคัญทั้งหลายถกเถียงกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกมาตั้งแต่ก่อนฉันเกิด กว่า แปดสิบ ปีก่อน ผู้คิดค้นหลอดไฟกระตุ้นเตือนให้คนที่คิดค้นรถยนต์ กับคนที่คิดค้นยางรถยนต์ใช้พลังงานแบบหมุนเวียน ฉันจินตนาการว่าสองคนนั้นคงพยักหน้ารับอย่างสุภาพ ดื่มเครื่องดื่มของตนจนหมด แล้วก็ออกไปขับเคลื่อนโลกด้วยเครื่องยนต์ต่อไป อีกหลายทศวรรษหลังจากนั้น บริษัทฟอร์ดมอเตอร์ผลิตและจำหน่ายรถยนต์มากกว่า สามร้อย ล้านคัน ซึ่งเผาผลาญน้ำมันไป สิบ ล้านบาร์เรลหรือมากกว่านั้น และต้องใช้ยางรถยนต์ขั้นต่ำถึง หนึ่งจุดสอง ล้านเส้น ซึ่งส่วนหนึ่งของยางยังทำมาจากน้ำมันด้วย เท่านั้นยังไม่พอ นักสำรวจชาวนอร์เวย์นามว่าเบิร์ต เบลเชน สังเกตเห็นว่าน้ำแข็งปกคลุมขั้วโลกเหนือดูบางลงเรื่อยๆ เขาเตือนเพื่อนร่วมงานว่ามหาสมุทรอาร์กติกกำลังละลายลงสู่ทะเลเปิด และมันอาจทำให้รูปแบบสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง จนเราอาจไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้เลยในทวีปอเมริกา ในอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า สำนักพิมพ์ The New York Times เลือกเรื่องนี้มาตีพิมพ์ แต่ไม่นานเสียงของเบลเชนก็ถูกกลบด้วยเสียงของวอลเตอร์ วิทแมน จากกองทัพเรือสหรัฐ ผู้ไม่เห็นว่าน้ำแข็งบางลงเลย ตอนที่เขาขับเครื่องบินเหนือพื้นที่ขั้วโลกตามปกติของทุกเดือน ก็เหมือนกรณีของนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ คำกล่าวอ้างของเบลเชนทั้งถูกและผิดในเวลาเดียวกัน เมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือดำน้ำที่แล่นอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติกมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มองเห็นอย่างชัดเจนว่าน้ำแข็งขั้วโลกบางลงมากในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ บางลงไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นมันก็ผ่านมาแล้ว ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่เรื่องของเบลเชนอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ การเกษตรของทวีปอเมริกาเหนือยังไม่รู้สึกถึงผลกระทบใดๆจากการละลายของน้ำแข็ง ซึ่งในทางเทคนิคหมายความว่าวิทแมนพูดถูกและผิดในเวลาเดียวกัน เราไม่ควรประหลาดใจเมื่อนักวิทยาศาสตร์ทำผิดพลาด มนุษย์ทุกคนถนัดการอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าการคาดเดาสิ่งที่กำลังจะเกิด อย่างไรก็ตาม เราได้มาถึงจุดที่เริ่มคิดว่านักวิทยาศาสตร์น่าจะถูกตลอด และพอพวกเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น เราก็เลิกฟังพวกเขาไปเลย พอมาถึงปัจจุบันเราก็ชินกับการไม่ฟังสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กล่าวซ้ำแล้วซ้ำอีก ตัวอย่างเช่น การเลิกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล มันไม่ใช่ข้อเสนอแนะใหม่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นักภูมิศาสตร์นามว่า เอ็ม King Hubbert ซึ่งทำงานให้บริษัทน้ำมันเชล เริ่มเขียนอย่างจริงจังว่าอเมริกาจำเป็นต้องสนับสนุนการใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างเต็มที่ ก่อนที่เชื้อเพลิงฟอสซิลของเราจะหมดไปอย่างไม่อาจเลี่ยง ฮับเบิร์ตเชื่อว่าการขุดแร่ยูเรเนียมจากชั้นหินที่รัฐโคโลราโด เป็นการกระทำที่ยั่งยืนกว่าการเผาผลาญน้ำมันและถ่านหิน ซึ่งเขาเห็นว่าทั้งสองอย่างน่าจะมาถึงจุดสูงสุดของการผลิตในปี สองพัน และ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตามลำดับ ซึ่งเขาก็พูดถูกและผิดอีกเช่นกัน ลองย้อนกลับไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สักครู่หนึ่ง สมัยที่เบลเทนยังสู้กับวิทแมน ส่วนฮับเบิร์ตก็ยังประกาศแนวคิดของตนแบบตามมีตามเกิด โดยส่วนตัวแล้วฉันจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้หรอก แต่มันก็เหมือนกับทุกปี คือมีการเริ่มต้นและการสิ้นสุดของบางสิ่ง มีปัญหาและวิธีแก้ไขปัญหา พอๆกับปีก่อนนั้นหรือหลังจากนั้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ต้นไม้ส่วนใหญ่ที่คุณเห็นนอกหน้าต่างตอนนี้ เป็นเพียงแค่เมล็ดพันธุ์ บริษัท Walmart Store ก่อตั้งขึ้นในปีนั้น และกลายเป็นนายจ้างเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกมานับแต่นั้น รายการ Sesame Street เริ่มออกอากาศครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เช่นกัน จากนั้นรายการนี้ก็ได้สอนเด็กนับล้านคนให้สะกดคำและนับเลข สิ่งยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากการเป็นสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยเติบโตขึ้นจนเปลี่ยนโลกได้ ตอนที่แม่น้ำคายเยฮูกาเต็มไปด้วยมลพิษเกิดไฟไหม้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ปลาทุกตัวระหว่างแอครอนกับคลีฟแลนด์ตายหมด บทความในนิตยสาร Times นำไปสู่การก่อตั้งสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐ และในปีเดียวกันนั้น ฐานขุดน้ำมันนอกชายฝั่งแห่งหนึ่ง ได้ปล่อยน้ำมันดิบมากกว่า หนึ่งแสน บาร์เรล ลงสู่ชายหาดของซานตาบาบารา รัฐแคลิฟอร์เนีย ทำให้สัตว์ทะเลทุกตัวในบริเวณที่โดนน้ำมันตายหมด สิ่งนี้กระตุ้นให้เกิดการกำหนดวันรักโลก หรือ Earth Day ซึ่งถือปฏิบัติกันทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ไกลออกไปทางทิศเหนือที่โมเวอร์เคาน์ตี้รัฐมินนิโซตา พ่อแม่ของฉันไม่ได้ระวังให้ดี ฉันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในทารก สิบ ล้านคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และเป็นลูกคนสุดท้องจากทั้งหมด สี่ คน พ่อกับแม่ของฉันให้สัญญากันและกันว่า โลกจะต้องแตกต่างไปสำหรับทารกน้อยคนนี้ จากนั้นพวกเขาก็ให้คำสัตย์สาบานโบร่ำโบราณ แบบที่พ่อแม่ทั้งหลายทำกัน เวลาที่รู้สึกตื่นเต้นมีความสุขเพราะทารกคนหนึ่งเกิดขึ้นมา ฉันน่าจะได้รับความรักทั้งหมดที่พ่อสามารถให้ได้ รวมถึงความรักที่แม่ของฉันสมควรจะได้ แม่ของฉันตั้งใจแน่วแน่ว่า ลูกคนนี้จะต้องเติบโตขึ้นมาอย่างมีอิสรภาพ เป็นอิสระจากความหิวโหยและความอับอายที่ต้องติดแหงกอยู่ในเมืองนี้ ส่วนพ่อของฉันก็ตั้งตารอคอยศตวรรษแห่งเทคโนโลยีที่จะช่วยพวกเราให้รอดพ้นจากความเจ็บป่วยและความขาดแคลนนานา เช่นเดียวกับสามีภรรยาหลายล้านคู่ที่มาก่อนและหลังจากพวกท่าน พวกเขามองดูโลกที่ตนใช้ชีวิตอยู่ และคิดฝันถึงโลกแบบที่ปรารถนา จากนั้นพ่อกับแม่ของฉันก็หันหน้าเข้าหากันด้วยความรัก และตั้งชื่อฉันว่า Hope ที่แปลว่าความหวัง พวกเขาทำถูกและผิดในเวลาเดียวกัน สี่สิบ ปีต่อมา ในปี สองพันเก้า หัวหน้าแผนกเรียกฉันเข้าไปพบในออฟฟิศ และขอให้ฉันสอนวิชาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ฉันโวยวายและนั่งหดหู่อยู่บนเก้าอี้ การโน้มน้าวใจผู้คนให้พิจารณาการใช้พลังงานของตน ก็เหมือนกับการพยายามบอกให้คนเลิกสูบบุหรี่ หรือให้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ พวกเขารู้อยู่แล้วว่าควรทำ แต่มีอุตสาหกรรมพันล้านที่ทำงานไม่หยุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าผู้คนจะไม่เปลี่ยนนิสัย ฉันอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเรื่องของเอดิสัน และฟอร์ด และไฟสโตน และบาลเชน และวิทแมน และฮับเบิร์ต และซาเกน และกอร์ รวมถึงบุคคลสำคัญอื่นๆที่พยายามผลักดันเรื่องนี้ แต่พูดตรงๆว่าไม่ค่อยเคยนึกถึงสาวห้องแลบอย่างตัวฉันเอง ฉันนึกถึงรถที่ฉันขับไปทำงานเช้าวันนั้น น้ำมันมันรั่วอย่างรุนแรง แต่เป็นธุระกงการของฉันที่ต้องบอกใครด้วยหรือ ฉันลุกจากเก้าอี้ในห้องออฟฟิศแล้วกลับไปที่ห้องแลบ ฉันปรึกษาเพื่อนร่วมงานชื่อบิล หลังจากเล่ารายละเอียดความไร้สาระของเรื่องนี้แล้ว ฉันถามเขาว่ามีเหตุผลอะไรที่ฉันควรจะลองทำ เขาตั้งใจฟังอย่างใจเย็นจนฉันพูดจบ จากนั้นก็กล่าววาจาปลุกใจแบบเดิมๆ เพราะว่ามันเป็นงานของเธอไงล่ะ หยุดพูดแล้วลงมือทำงานตัวเองเถอะ บิลคือข้อยกเว้นของกฎหลายกฎ ความจริงคือเขามักจะคิดถูกมากกว่าผิด ปกติแล้วสิ่งที่เขาพูดมีเหตุผล ฉันเห็นมันเป็นเรื่องใหญ่เกินไป ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไปทำหน้าที่ของตนเอง โดยยอมรับคำสั่งของหัวหน้าตามที่ฉันเข้าใจ ฉันนั่งลงที่โต๊ะทำงานและเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลายปี หลังจากนั้นฉันจัดหมวดหมู่ข้อมูลที่บรรยายว่าประชากรเพิ่มขึ้นอย่างไร ภาคการเกษตรเข้มข้นขึ้นอย่างไร และการใช้พลังงานในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษพุ่งสูงเป็นจรวดอย่างไร ฉันเข้าไปในฐานข้อมูลสาธารณะและดาวน์โหลดไฟล์ที่มีตัวเลขและตารางต่างๆ ฉันค้นหารูปแบบซ้ำๆที่อยู่ในข้อมูลของหลายทศวรรษที่ผ่านมาในชีวิต ฉันพยายามระบุปริมาณการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโลกในแบบที่เป็นรูปธรรมที่สุดและถูกต้องแม่นยำที่สุดเพื่อให้ตัวเองเข้าใจ และการทำเช่นนั้นก็ช่วยให้ฉันได้เรียนรู้มากมาย การวิจัยนั้นกลายมาเป็นรากฐานของคอร์สที่ฉันได้สอนหลายครั้งหลายหน แต่ละสัปดาห์ระหว่างที่เปิดเทอม ฉันจะหยิบชอล์กแล้วสอนนักเรียนเรื่องตัวเลข ที่แสดงให้เห็นว่าโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใด นับตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กในสมัยทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ฉันสอนพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้บอกสิ่งที่ฉันคิดว่าอาจเกิดขึ้นหรือควรจะเกิดขึ้น ฉันสอนพวกเขาในสิ่งที่ฉันสอนตัวเอง พอฉันทำงานของตัวเอง ฉันก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมฉันถึงต้องทำ เพราะหลังจากที่เรามองเห็นแล้วว่าเรากำลังอยู่ตรงไหน เราจะสามารถตัดสินใจได้ว่ามันเป็นที่ที่เราอยากจะอยู่หรือไม่ ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าสหรัฐอเมริกาประเทศบ้านเกิดของฉันกำลังถอยหลังเข้าคลอง โยนข้อตกลงปารีสทิ้ง แถมยังเกือบโละสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมออกเป็นชิ้นๆ กระทรวงการเกษตรของสหรัฐก็กำลังอยู่ในสภาวะย่ำแย่ กระทรวงพลังงานของสหรัฐซึ่งสนับสนุนเงินทุนให้ห้องแลบของฉันในการศึกษาก๊าซเรือนกระจกมานานกว่า สิบ ปี ต้องล้มเลิกโครงการส่วนใหญ่ที่ศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ องค์การนาซาเองก็กำลังถูกกดดันให้ทำเช่นนั้น ฉันออกจากประเทศสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบหก และย้ายไปนอร์เวย์ เพราะเชื่อว่าห้องแลบของฉันจะได้รับการสนับสนุนมากกว่าจากที่นั่น และเพราะฉันกังวลเกี่ยวกับอนาคตของวิทยาศาสตร์ในอเมริกา ทั้งหมดนี้ทำให้ฉันเชื่อว่า ถึงเวลาแล้วที่จะเอาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกออกจากห้องเรียนมาใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่เพราะฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดว่าตนเองถูก แต่เป็นเพราะฉันเป็นนักเขียนที่รักทั้งถ้อยคำและตัวเลข และเป็นครูที่มีบางสิ่งอยากจะบอก ดังนั้นถ้าคุณอยากฟัง ฉันจะเล่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับโลกของฉัน โลกของคุณ และโลกของเราใบนี้ มันกำลังเปลี่ยนแปลงไป บทที่สอง เราเป็นใคร ครั้งหนึ่งเคยมีมนุษย์มากมายหลายเผ่าเกินคณานับ แม้กระจายกันอยู่คนละที่ ต่างก็ล้วนกดขี่ข่มเหง พื้นผิวแม่พระธรณีผู้เลี้ยงดูทุกสิ่ง The Crypria โดยสตานิซุส เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล แปดร้อย ปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติ ชาวเมโสโปเตเมียวิตกกังวลอย่างหนักว่าแผ่นดินโลกจะไม่มีอาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัย และพื้นที่เพียงพอสำหรับประชากรที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ตลอดหุบเขาของลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติส ซึ่งก็คือโลกทั้งหมดที่พวกเขารู้จัก บรรดากวีแห่งบาบิโลน เมืองที่ใหญ่ที่สุดของเมโสโปเตเมีย บอกเล่าว่า หลังจากโลกก่อกำเนิดขึ้นมาได้ไม่นาน โลกก็เต็มแน่น ผู้คนเพิ่มจำนวนเป็นทวีคูณ จนโลกต้องร้องคำรามออกมาเหมือนวัวป่า ผลักดันให้บรรดาเทพเจ้าผู้นอนไม่หลับ เพราะเสียงรบกวนจากอารยธรรม ต้องลดจำนวนมนุษย์ลง ด้วยภาวะขาดแคลนอาหารและโรคภัยไข้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก บทกวีเหล่านี้เขียนขึ้นราว หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล ตอนที่ประชากรโลกมีจำนวนเกือบ หนึ่งร้อย ล้านคน อีก หนึ่งพัน ปีหลังจากนั้น จำนวนประชากรก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว อริสโตเติลเชื่อว่านักการเมืองควรกำหนดว่าประเทศหนึ่งควรมีจำนวนประชากรเท่าใดและเป็นคนประเภทใด เพราะฝูงชนที่มากมายเกินไปไม่สามารถดูแลตนเองให้อยู่ในระเบียบวินัยที่ดีได้ อริสโตเติลแนะนำรายการข้อบังคับเกี่ยวกับการแต่งงาน โดยรวมๆแล้วเน้นไปที่การควบคุมความประพฤติของผู้หญิง บทความเรื่อง Politics ของเขาระบุว่าผู้หญิงไม่ควรแต่งงานเร็วเกินไป เพราะผู้หญิงที่ทำเช่นนั้นมีแนวโน้มจะขาดความยับยั้งชั่งใจ แต่ก็ไม่ควรมีบุตรช้าเกินไป เพื่อลูกๆจะได้สมบูรณ์เท่าๆกัน นอกจากนี้อริสโตเติลยังแถมแนวทางปฏิบัติสำหรับเลี้ยงดูลูกชาย โดยมีรายละเอียดระดับซึ่งทำให้พ่อแม่ที่เข้มงวดในปัจจุบันดูเหมือนพ่อแม่เลี้ยงลูกปล่อยตามสบายไปเลย เขายืนยันว่าเด็กผู้ชายต้องเข้มแข็งอดทนต่อความหนาวเย็นตั้งแต่ยังเล็ก ความเชื่อแบบเดียวกับพ่อแม่ของฉันในมินนิโซตาอีกพันปีต่อมา พวกท่านไม่รู้สักนิดเลยว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากกรีกโบราณแบบเดียวกับประชาธิปไตย หากโลกปฏิบัติตามรายการข้อชี้แนะเรียบง่ายของอริสโตเติล จำนวนประชากรก็จะได้รับการจำกัดอย่างเหมาะสม และโลกก็จะมีสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ไว้เลี้ยงดูผู้อยู่อาศัยได้ตลอดไป อริสโตเติลเขียนสิ่งเหล่านี้ในช่วง สามร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งตอนนั้นประชากรโลกมีจำนวนเกือบ สองร้อยห้าสิบ ล้านคน หลังจากนั้นอีก หนึ่งพัน ปีผ่านไป ประชากรโลกก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวอีกครั้ง เชื่อกันว่าอธิการวัดสมัยยุคกลางนามว่าชูเกอร์ ผู้ให้กำเนิดสถาปัตยกรรมแบบกอธิก และเป้าหมายที่แท้จริงของเขาตอนนั้นคือการหาเงิน เขาต้องการขยายพระวิหารเซนต์เดนิส เพื่อรองรับการเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษของประชากรในสมัยกลางยุครุ่งโรจน์ เขาบรรยายว่าทางเข้าพระวิหารแออัดเบียดเสียดเสียจน พวกผู้หญิงต้องวิ่งไปที่แท่นบูชา โดยเหยียบหัวผู้ชายราวกับเป็นทางเท้า ทำให้ผู้มีใจศรัทธาหลายกลุ่มเลือดอาบนอนกองอยู่บนพื้น ชูเกอร์เขียนเช่นนี้ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตอนที่ประชากรโลกมีจำนวนประมาณครึ่งพันล้าน ต่อมาอีก ห้าร้อย ปี ประชากรโลกก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ทอมัส โรเบิร์ต มัลทัส คือผู้ที่ยกระดับแนวคิดเรื่องประชากรล้น ด้วยงานเขียนชื่อดังของเขา An Essay on the Principle of Population เขาให้เหตุผลว่าการปรับปรุงพัฒนาการผลิตอาหารใดๆก็ตาม จะนำไปสู่การเพิ่มจำนวนของประชากร และนำไปสู่ภาวะแห่งความต้องการใหม่อีกครั้ง มัลทัสเชื่อว่าดาวเคราะห์ของเราต้องทำงานหนักอยู่กับสภาวะประชากรล้นโลก และอาหารทุกคำที่เราใส่เข้าปาก ก็ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก เขาตีพิมพ์บทความ Principle ในปี หนึ่งพันเจ็ด ร้อยเก้าสิบแปด ตอนที่ประชากรโลกมีจำนวนเกือบถึง หนึ่งพัน ล้านคน และจากนั้นเป็นต้นมา ต้นไม้ทั้งป่าต้องเสียสละตนเองมาเป็นแผ่นพับ คอลัมน์ ตำรา และปริญญานิพนธ์ ที่อภิปรายเรื่องดังกล่าว แต่กระนั้นต่อมาอีกร้อยปี ประชากรโลกก็เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวอยู่ดี ห้าสิบ ปีหลังจากมัลทัสกระตุ้นเตือนเรื่องนี้ จอห์น สจวต มิล นำข้อโต้แย้งของมัลทัสเกี่ยวกับความมั่นคงด้านอาหารมาขยายความเพิ่ม โดยกล่าวถึงสินค้าและบริการที่เป็นรูปธรรมน้อยลง เขาทำใจกับภาพรวมของเศรษฐกิจที่เป็นการลงโทษที่ติดมากับภาวะประชากรล้น และอธิบายแนวคิดเกี่ยวกับเกมที่จำเป็นต้องมีฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะใน Principles of Political Economy ไม่ว่าจะอยู่ในอารยธรรมระดับใด เราก็ไม่อาจจัดหาทรัพยากรให้คนจำนวนมากได้ดีเท่ากับคนจำนวนน้อย เขายืนยันสิ่งเหล่านี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมื่อประชากรใกล้จะถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านคน แต่ภายในศตวรรษต่อมา ประชากรโลกก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว เอ็ม คิง ฮับเบิร์ต ใช้อาชีพการงานของตนกระตุ้นเตือนเรื่องการใช้พลังงานนิวเคลียร์ ระหว่างที่ทำงานให้บริษัทน้ำมันเชล เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมยุคสมัยของเขา ฮับเบิร์ตหมกมุ่นกับการควบคุมประชากร เขาไม่มีลูกของตนเอง แต่เขารู้ว่าคนอื่นๆควรมีลูกจำนวนเท่าใด เมื่อเขาได้ยินว่าเพื่อนร่วมงานกำลังจะแต่งงาน ฮับเบิร์ตเดินตรงดิ่งเข้าไปหาเพื่อนร่วมงานที่สละโสดคนนั้น และสั่งเธอว่า ฟังนะ เธอมีลูกได้สองคน จะให้คนหนึ่งเกิดก่อนอีกคนหนึ่ง หรือจะเกิดพร้อมกันก็ได้ แต่อย่ามีเกินสองคน ฮับเบิร์ตนำเสนอแนวคิดของเขาต่อสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ปีเดียวกับที่ฉันเกิด จึงมีผู้หญิงตัวเล็กๆอีกหนึ่งคนเพิ่มขึ้นมาในประชากรโลก สามจุดห้า พันล้านคน จากวันนั้นถึงวันนี้ซึ่งก็คือช่วงชีวิตส่วนใหญ่ของฉัน ประชากรโลกยังคงเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ทุกวันนี้ทั้งฉันและคุณอยู่ร่วมโลกกับมนุษย์คนอื่นๆอีก เจ็ดพัน ล้านคน รูปแบบซ้ำๆในที่นี้สื่อให้เห็นว่าการแสดงความเห็นเพื่อต่อต้านภาวะประชากรล้นอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะหยุดการเติบโตของประชากรได้ แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่นักคิดผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ยังไม่เคยค้นหา นั่นก็คือความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกันระหว่างสถานะของผู้หญิงในสังคม กับตัวเลขเฉลี่ยของบุตรที่ผู้หญิงคนหนึ่งให้กำเนิดตลอดช่วงชีวิต ในสิบประเทศที่มีช่องว่างความแตกต่างระหว่างเพศต่ำที่สุด คือมีความแตกต่างน้อยที่สุดระหว่างชายหญิง ในแง่สุขภาพ โอกาส และการมีส่วนร่วม เจ็ดประเทศในนี้มีรายได้สูงที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในโลก ในทางตรงข้าม หกประเทศที่มีช่องว่างความแตกต่างระหว่างเพศสูงที่สุด มีความแตกต่างมากที่สุดระหว่างชายหญิง ในแง่สุขภาพ โอกาส และการมีส่วนร่วม ก็อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่ำที่สุด ยังเห็นไม่ชัดเจนว่าความมั่งคั่งนั้นเป็นสาเหตุหรือเป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมของผู้หญิง สุขภาพ และโอกาส แต่อาจเป็นทั้งสองอย่างผสมกันก็ได้ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือ ผู้หญิงในสังคมที่มีช่องว่างระหว่างเพศต่ำ ให้กำเนิดบุตรน้อยกว่าผู้หญิงในสังคมที่มีช่องว่างระหว่างเพศสูง ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว จำนวนเฉลี่ยของบุตรต่อผู้หญิงหนึ่งคนในประเทศที่ช่องว่างสูง อาจจะเกือบถึงสี่คน ในขณะที่จำนวนบุตรของผู้หญิงหนึ่งคนในประเทศที่ช่องว่างต่ำอาจจะสองคนหรือต่ำกว่า ดูมีเหตุผลถ้าบอกว่ากลไกที่มีประสิทธิภาพที่สุดและยืนยาวที่สุดในการจำกัดการเติบโตของประชากรโลกก็คือการขจัดความไม่เสมอภาคทางเพศ นอกจากนี้ข้อมูลดังกล่าวยังบอกโดยอ้อมว่า ถ้าเราขจัดช่องว่างความแตกต่างทางเพศทั่วโลกได้ ผลลัพธ์ก็น่าจะใกล้เคียงกับอัตราการเจริญพันธุ์ทดแทน กล่าวคือ การเติบโตของประชากรโลกที่ไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลง แต่ภาพอนาคตที่ดีที่สุดนี้ หมายความว่าถ้าไม่เกิดสิ่งเลวร้าย เช่น การขาดแคลนอาหาร โรคระบาด การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือการบังคับคุมกำเนิด โลกเราก็จะไม่มีวันมีจำนวนประชากรต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านคน เราต้องเรียนรู้การอยู่ร่วมกันให้ได้ เราจึงจะอยู่ดีมีสุข ใช่ว่าผู้เชี่ยวชาญทุกคนจะรังเกียจการเพิ่มขึ้นของประชากร ซึ่งพวกเขาก็เป็นหนึ่งในการเพิ่มขึ้นนั้น นักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันเฮนรี่จอร์จคัดค้านหลักการของมัลทัสอย่างจริงจัง โดยให้เหตุผลว่ามันปกป้องความเห็นแก่ตัวจากการถูกตั้งคำถามและจิตสำนึก จากมุมมองของเขา สาเหตุของความยากจนที่แท้จริงคือความโลภของมนุษย์ ไม่ใช่ธรรมชาติมีไม่พอ นอกจากนี้จอร์จยังยืนยันว่ามีวงจรสะท้อนกลับเชิงบวกระหว่างประชากรมนุษย์กับการผลิตอาหาร มีอาหารเยอะขึ้นทำให้ปัจจัยต่างๆของชีวิตสมบูรณ์ขึ้น ไม่ว่าผักหรือสัตว์ก็เพิ่มปริมาณได้ทั้งนั้น แล้วมนุษย์จะพัฒนาไปเอง เฮนรี่จอร์จเป็นชายผู้ถ่อมตนและเคร่งศาสนา เขารู้จักความยากจนและใช้ชีวิตอย่างสมถะแม้หลังจากประสบความสำเร็จแล้ว เขาเชื่อว่าภูมิปัญญาควรสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความเห็นอกเห็นใจและแสวงหาความยุติธรรม จอร์จดูจะล้ำสมัยกว่ายุคของเขาในหลายแง่มุม เขาสนับสนุนการขนส่งสาธารณะ สหภาพแรงงาน และสภาที่เป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งในศตวรรษที่ สิบเก้า มวลชนรักเขา มีผู้ไว้ทุกข์มาร่วมงานศพเขามากกว่าแสนคน หลังจากที่เขาเสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ปรากฏว่าจากบรรดาบุคคลสำคัญเหล่านี้ทั้งหมด เฮนรี่ จอร์จ คือคนที่พูดได้เกือบถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับการเติบโตของประชากร การเพิ่มขึ้นของประชากรเป็นเท่าตัวตลอด ห้า ทศวรรษที่ผ่านมาตั้งแต่ฉันเกิด เกิดขึ้นพร้อมกับการเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวของการผลิตธัญพืช การเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวของการผลิตปลา และการเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวของการผลิตเนื้อสัตว์ การเกิดของคนจำนวนมากสอดคล้องกับการผลิตอาหารที่เพิ่มขึ้นจริงๆ เพิ่มขึ้นมากมายเกินกว่าความจำเป็นด้วยซ้ำ เฮนรี่ จอร์จยังพูดถูกอีกว่า ความขาดแคลนและความทุกข์ยากที่เราเห็นในโลกส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการที่โลกมีทรัพยากรให้เราไม่พอ แต่เกิดจากการที่เราไม่รู้จักแบ่งปัน ซึ่งเป็นประเด็นที่จะเห็นอีกหลายครั้งในหน้าท้ายๆ มันเป็นเพราะพวกเราหลายคนบริโภคเกินความจำเป็นอย่างมาก จนเกือบไม่เหลืออะไรไว้ให้พวกเราอีกหลายคนเลย ปัญหาที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้น และเป็นลักษณะเฉพาะของคนรุ่นเราก็คือ การบริโภคอาหารและเชื้อเพลิงอันมหาศาลของคนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ กำลังคุกคามความสามารถของโลกในการผลิตอาหารให้กับคนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การอภิปรายทางการเมืองส่วนใหญ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แสดงถึงความหวังว่าเราจะพลิกเรื่องนี้ได้ แต่ความจริงคือมันอาจจะไม่เปลี่ยน ในท้ายที่สุด เราได้รับทรัพยากรอยู่เพียงสี่อย่าง คือโลก มหาสมุทร ท้องฟ้า และพวกเรากันเอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือเดิมพัน จำเป็นที่เราต้องเริ่มต้นคิดอย่างเรียบง่ายและชัดเจน เราจะเริ่มต้นจากจุดที่เรื่องราวมนุษย์ทุกคนเริ่มต้น เราจะเริ่มจากเด็กทารก
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ